เราจะมารีวิวเครื่องกรองอากาศภายในรถนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถใช้กรองอากาศภายในห้องก็ได้นะคะ แต่ว่าห้องขนาดเล็กนะคะ ไม่สามารถฟอกทั้งห้องใหญ่ได้ค่ะ วิธีใช้นะคะ เขาก็จะกดเปิดตรงนี้เลย อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ ไฟเลยขึ้นเป็นสีแดง ถ้าเกิดชาร์จแบตเรียบร้อยค่ะ เขาจะมีควันขึ้น แล้วก็จะมีไฟเป็นสีเขียวนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ เราแกะออกมาเลย เขาจะมีตัวแถมนะคะ เป็นกลิ่นเลมอนนะคะ สังเกตได้เลย เราสามารถแกะซองแล้วก็ไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ปิดค่ะ ในส่วนนี้การจะเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศนะคะ ต้องหมุนค่ะ นี่ค่ะ สามารถเปลี่ยนเครื่องกรองได้เลย เครื่องกรองสังเกตได้ยังไงว่าจะมีฝุ่นเยอะมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็คือเขาจะมีฝุ่นติดตรงนี้เลย ให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ปิดเหมือนเดิมค่ะ ตามล็อกเขาเลยนะคะ